จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับจัดอบรมเชิงปฏิบัติการสร้างความร่วมมือด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในระดับพื้นที่ เพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ประจำปีงบประมาณพศ 2567 ครับ นายธวัชชัยรอดงาม รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานการอบรมเชิงปฏิบัติการ สร้างความร่วมมือด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในระดับพื้นที่ เพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ซึ่งสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดกาฬสินธุ์จัดขึ้น เพื่อเผยแพร่การลดก๊าซเรือนกระจกนะครับ ระดับจังหวัดกาฬสินธุ์และแผนการปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ให้นำไปสู่การปฏิบัติ รวมถึงให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้รับทราบแนวทางการพัฒนาโครงการ เพื่อขอรับงบประมาณจากต้นสังกัด และสามารถประเมินการลดก๊าซเรือนกระจก จากการดำเนินกิจกรรมต่างๆ ในระดับพื้นที่ได้
โดยมีผู้เข้าร่วมอบรมจำนวน 100 คนค่ะ ประกอบด้วยหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชน รัฐวิสาหกิจ สถาบันการศึกษา องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น วิทยากรและเจ้าหน้าที่สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดกาฬสินธุ์ โดยคณะทำงานด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศระดับจังหวัด จังหวัดกาฬสินธุ์ได้กำหนดมาตรการลดก๊าซเรือนกระจกทั้งหมดที่เสนอไว้ 26 มาตรการ หากดำเนินการจะสามารถลดก๊าซเรือนกระจกได้ร้อยละ 26.8 คิดเป็น 68,719 ตันคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะ